Kissing you baby, loving you baby. 장난스런 너의 키스에 기분이 좋아. 귀엽게 새침한 표정 지어도 어느샌가 나는 숙녀처럼 내 입술은
สนับสนุนโดย Lisa on iPad LisaGuru dot com นิตยสาร Lisa ให้คุณสวยขึ้นทุกพุธ
สวัสดีค่ะ คุณสาวๆ Lisa ได้เวลาตื่นมาอัปเดตเรื่องราวดีๆ ในรายการ Lisa Guru ที วี ค่ะ วันนี้นะคะก็พบกันเหมือนเดิม เก้าโมงครึ่งเช้าวันอาทิตย์ทาง Mango TV แห่งนี้ค่ะ ซึ่งกระแตนะคะก็สรรหาเรื่องราวเด็ดๆมาฝากคุณสาวๆเพียบ แต่ว่าจะมีเรื่องอะไรบ้างไปดูตัวอย่างกันค่ะ
รวบรวมที่สุดของซีนเด็ดประจำปี สองพันสิบเอ็ด ให้หายคิดถึงกันอีกครั้งกับช่วงแก้มซ่าพาตะลอน และ Beauty Update ที่สาว Lisa ชื่นชอบมากที่สุดในสกู๊ปพิเศษ Lisa special คุณถาม Lisa ต่อวันนี้ สาวผิวเข้มที่อยากใส่เสื้อสีสันสดใส ต้องไม่พลาด Lisa มีคำแนะนำดีๆมาฝาก อยากดูดวงแม่นๆ พี่ก้อยจัดให้กับโปรโมชั่นประจำเดือนมกราคม และโปรโมชั่นทีวีใน Lisa อัปเดต ช่วง Lisa special
คุณสาวๆ คะช่วง Lisa special วันนี้นะคะ special สมชื่อเลยค่ะ เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยแกมซาเขาก็พาเราไปตลอดเที่ยวมาแล้วตั้งหลายที่ใช่ไหมล่ะคะ งานนี้นะคะกระต่ายก็เลยขอคัดสรรนะคะ เรื่องราวดีๆค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวเด็ดๆ ที่แกมซาค่ะเขาพาเราไปตลอดมา มาให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันอีกครั้งเผื่อจะเป็นไอเดียดีๆในการท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดนี้ค่ะ
ผ่านพ้นปีเก่าก้าวเข้าสู่ปีใหม่ทั้งทีหนึ่งปีที่ผ่านมา LisaGuru ทีวีก็ได้ตั้งใจนำเสนอสิ่งดีๆ ที่คุณผู้หญิงอยากรู้ หลากหลายเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นสาระบันเทิงท่องเที่ยว และสิ่งที่ผู้หญิงอย่างเราขาดไม่ได้ นั่นก็คือเรื่องของความสวยความงามค่ะ วันนี้ LisaGuru ทีวีก็เลยไปรวบรวมเอาที่สุดของซีนเด็ด ซึ่งจะประเดิมกันด้วยช่วงของแก้มซ่าพาตลอน ที่สาวๆหลายๆคนคอยติดตามกันมาตลอด ว่าแก้มเจ้าแม่ช็อปชิมชมของเรา เขาจะพาไปตลอนที่ไหนบ้าง ลองมาดูกันค่ะว่าเมื่อปีที่ผ่านมาแก้มซ่าเขาพาตลอนที่ไหนที่น่าสนใจ และโดนใจคุณสาวๆนักเดินทางกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้แก้มก็นั่งอยู่กับพี่น้อยนะ
เริ่มต้นกันด้วยซีนเด็ดประจำปีที่สาวแก้มของเราพาไปตลอนร้านกระเป๋า handmade หรือเจ้ากระเป๋า บีแบ็กงานดีไซน์เก๋ๆที่แก้ม confirm ว่ามีที่นี่ที่แรกและที่เดียวเท่านั้น ก่อนจะพาสาวๆไปตะลุยร้านสินค้ามือสองสไตล์วินเทจอีกมากมาย ที่ตลาดนัดจตุจักรโครงการ ห้า ค่ะ ขอบอกว่าซีนเด็ดแนะนำแหล่งช้อปปิ้งซีนนี้นะคะ ถูกใจสาวๆ Lisa จนต้องตามไปซื้อมาเป็นเจ้าของกันเลยทีเดียว
For feeling this way.
And ever since I met you, I can't keep my attention, and you are to blame. Your love's a permanent distraction, a perfect interaction, a feeling so extreme. I lost my appetite to eat, I barely get to sleep 'cause you're even in my dreams. And I thought that I was strong, but I knew that all along this was out of my control. So I fell into your hands and I don't know where we'll end. I'm just going with the flow. Love, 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 love. Some days I want to run away. This feels so
พาไปช็อปเท่านั้นยังไม่พอ แก้มซ่ายังอาสาพาไปชิมสโคน
ค่ะและตอนนี้นะคะ แก้มได้อยู่กับคุณเอนะคะ แล้วก็คุณเบนเจ้าของร้านสโคนแห่งนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ
ขนมหวานสัญชาติอังกฤษที่เขาลือกันว่าสาวๆเนี่ยที่ชอบทานขนมไปจิบน้ำชาไป พบปะเมาท์มอยกับเพื่อนๆที่นี่ นอกจากจะอร่อยแล้วนะคะ บรรยากาศของร้านสโคนที่เนี่ยก็สุดแสนจะน่ารัก โรแมนติกถูกใจคนรักความหวานเอามากๆเลยทีเดียวค่ะ สาวแก้มของเราก็เลยไม่พลาดขอตามไปชิมตามไปชมกันว่าจะหวานแล้วก็น่ารักอย่างที่พูดกันไว้จริงหรือเปล่า งานนี้นะคะทำเอาสาวๆลืมเรื่องการลดน้ำหนักไปเลยค่ะ
ทานกับน้ำชาคือเอ่อเหมือนกับว่าตัวสโคนเนี่ยเนื่องจากมีวัตถุดิบแค่สี่อย่าง
ค่ะ
ก็อาจจะฝืดคอนิดนึงนะคะ
อืม
แล้วก็เราก็จะมีน้ำชาร้อนๆ
อืม ค่ะ
สำหรับดื่มคู่กันไปด้วยใช่ค่ะ
คู่กันไปนะคะ
คือเป็นธรรมเนียมเหมือนกับว่ามีสโคนก็มีน้ำชาด้วยนะคะ แล้วก็ตัวสโคนนี่โดยปกติเนี่ยเราก็จะทานกับแยม แล้วก็ครีม
อืม อย่างที่เห็นอยู่ข้างหน้าด้านนี้นะคะ
ใช่ค่ะก็ต้องก็จะเป็นคอตเตอร์ครีม
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เป็นแยม ซึ่งเอ่อแยมก็จะมีเป็นแยมรสผลไม้ต่างๆนะคะ ที่นิยมก็จะเป็นส้มกับสตรอเบอรี่นะคะ แต่ว่าที่ร้านก็จะมีให้เลือกค่อนข้างค่อนข้างหลายอย่างเหมือนกันใช่ค่ะ
หลากหลายเนาะ
ต่อกันด้วยสถานที่ที่น่าสนใจอีกแห่งที่แก้มพาไปเปลี่ยนบรรยากาศเดินชมพิพิธภัณฑ์สุดคลาสสิกของบุคคลสำคัญท่านหนึ่งในวงการศิลปะเมืองไทย ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ศิลป์พีระศรีอนุสรณ์เที่ยวชมสถานที่ทางประวัติศาสตร์ ซึ่งรายล้อมไปด้วยงานศิลปะที่งดงาม พร้อมด้วยบรรยากาศที่สุดแสนจะโรแมนติก ก่อนจะพาสาวๆไปร่วมกิจกรรมสนุกๆในงานวันศิลป์พีระศรีเรียกว่าตื่นเต้นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจมากๆค่ะ
ขับกล่อมให้ท่านอาจารย์ได้ฟังกันอย่างนี้อีกละค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะ จบลงไปแล้วกับพิธีการจุดเทียนนะคะ แล้วก็การร้องเพลงซานต้าลูเชียเพลงโปรดของท่านอาจารย์ศิลป์เพรียศรีเพื่อรำลึกถึงท่านในวันนี้นะคะ แก้มขอหยุดบรรยากาศเหล่านี้ไว้ที่ข้างด้านหลังไว้เป็นบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นแบบนี้นะคะ แก้มขอตัวไปสนุกต่อกับเพื่อนๆก่อน แล้วดับติดตามดูนะคะ ว่าสัปดาห์หน้าแก้มจะพาไปตลอดที่ไหนอีกแล้วพบกันค่ะบ๊ายบาย
ปิดท้ายกันด้วยซีนเด็ดที่สาวแก้มพาไปตะลอนถึงอัมพวากับการเที่ยวชมตลาดน้ำแนะนำร้านของฝากเก๋ๆและร้านอาหารอร่อยๆ
ตลาดน้ำอัมพวาตลาดน้ำยามเย็นแห่งแรกนะคะในประเทศไทยที่เริ่มเปิดให้ช็อปชิมกันตั้งแต่เย็นยันค่ำ
ก่อนจะพาไปสรรหาที่พักในบรรยากาศเรียบง่ายและย้อนยุคเลียบคลองอัมพวา
ในบรรยากาศที่รายล้อมไปด้วยห้องแถวเรือนไม้โบราณสองฝั่งคลอง
ทริปนี้เรียกได้ว่าพร้อมสับในหนึ่งวัน
และบรรดาแม่ค้าซึ่งพายเรือมาจอดเสิร์ฟอาหารให้คุณได้อร่อยกันจนถึงฝั่งกันเลยทีเดียวละค่ะ
สาวๆนักเดินทางคนไหนนะคะอยากจะเอาไปใช้เป็นคู่มือในการท่องเที่ยวตลาดน้ำอัมพวา
เริ่มกันตั้งแต่ทางเข้าก็อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
Lisa Guru ทีวีของเราก็ไม่หวงค่ะ
ตลอดเส้นทางก็มีอาหารการกินเยอะมากๆเรียกได้ว่ากินไปถ่ายรูปไปเลยล่ะค่ะมือนี่แทบจะไม่ว่างกันเลยแต่นั่นก็ยังเป็นแค่เรียกน้ำย่อยแบบเบาๆนะคะเพราะข้างในยังมีตลาดอีกเพียบเลยล่ะค่ะ
Got rid of fears that were holding me. My endless possibilities has the whole world open for me.
พอเริ่มเดินเข้ามาข้างในตลาดนะคะก็จะสังเกตเห็นว่าผู้คนเริ่มหนาตาขึ้นแต่ที่หนาตาไม่แพ้กันนั้นก็คือร้านอาหารลอยน้ำหรือบรรดาป้าๆลุงๆทั้งหลายนะคะทั้งอาหารทะเลกุ้งเผาปลาเผาหมึกย่างหอยเชลล์ย่างหอยทอดผัดไทยก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวนะคะหรือจะเป็นผักผลไม้นานาชนิดเลยที่นี่เขาก็มีให้เลือกกินกันเพียบเลยล่ะค่ะเรียกได้ว่านั่งกินริมน้ำแบบนี้กันไปได้เลยได้ทั้งบรรยากาศได้ทั้งรสชาติหลังจากอิ่มท้องแล้วนะคะจะได้ไปพร้อมลุยช้อปปิ้งกันต่อเลย
Break this spirit of mine. Oh,
อากาศที่เย็นสบายได้ใกล้ชิดกับแม่น้ำลำคลองขนาดนี้นะคะความรู้สึกรักและหวงแหนธรรมชาติของแก้มก็เกิดขึ้นทันทีแล้วล่ะค่ะทำให้ต้องมุ่งตรงไปยังร้านนี้ร้านภูตะวันณอัมพวาค่ะที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งทำมาจากสมุนไพรนานาชนิดมีทั้งสมุนไพรท้องถิ่นของอัมพวาแล้วก็เป็นสมุนไพรธรรมชาตินะคะที่สรรหามาจากแหล่งต่างๆอีกด้วยบรรจุอยู่ในแพ็กเกจดีไซน์เก๋ๆนะคะสวยงามวางเรียงรายอยู่เต็มพื้นที่ของบ้านไม้หลังเก่าเล็กๆแห่งนี้ล่ะค่ะแถมสีสันของผลิตภัณฑ์นะคะแต่ละอย่างยังน่ากินน่ากินเลยค่ะเอ้ยไม่ใช่ค่ะน่าใช้น่าใช้โดยเฉพาะสบู่ก้อนที่ทำเลียนแบบรูปทรงของผลไม้ที่สกัดมาอย่างเช่นมังคุดนะคะข้าวโพดหรือมะกรูดอย่างที่เห็นนี้ล่ะค่ะน่ารักโดนใจแก้มจริงๆเลยล่ะค่ะส่วนหลายคนที่แวะมาซื้อผลิตภัณฑ์ของทางร้านไปใช้แล้วเกิดติดใจนะคะแต่ไม่สะดวกมาอีกทางร้านเขาก็มีบริการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ทางเว็บไซต์อีกด้วยล่ะค่ะสามารถอีเมลหรือจะโทรไปสั่งกันได้ที่ร้านโดยตรงเลยล่ะค่ะเรียกได้ว่าพร้อมรับพร้อมส่งค่ะจัดให้ตรงตามความต้องการกันเลยทีเดียว
โอ้โห ตามเธอคนนี้ไปเที่ยวทีไรนะคะ สนุกทุกทีเลยล่ะค่ะสำหรับช่วงนี้แก้มซ่าพาตลอน ซึ่งในปี สองพันสิบสอง นี้นะคะ เธอก็ยังคงครองตำแหน่งเจ้าแม่ชมชิมช็อปชิลอยู่เลย คุณผู้ชมที่สนใจก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจแก้มซ่าในช่วงนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะมีอีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถพูดคุยนะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นติชมรายการ รวมทั้งตอบคำถามประจำสัปดาห์กันได้ นั่นก็คือทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะ เพียงพิมพ์ ที วี ตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ตามด้วยข้อความส่งมาได้เลยที่ สี่ห้าห้า สี่ ห้า สอง ห้า ค่ะ แต่ตอนนี้ได้เวลาของสาวคนนี้แล้วค่ะสำหรับพี่ก้อย เธอมารอเราอยู่แล้วในช่วงนี้ คุณถาม Lisa ตอบค่ะ
ช่วงคุณถาม Lisa ตอบ
สวัสดีค่ะ พบกับก้อยในช่วงของคุณถาม Lisa ตอบนะคะ วันนี้นะคะก้อยมาเอาใจสาวๆผิวเข้มกันค่ะ มาดูกันว่าการเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะกับสาวผิวเข้มได้ใส่แบบเสื้อผ้าเก๋ๆสวยๆ จะเลือกกันแบบไหน ไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้มาเอาใจสาวผิวเข้มกันค่ะ ก้อยมีเทคนิคดีๆ ในการเลือกสีเสื้อผ้าสำหรับสาวผิวเข้มที่อยากแต่งตัวเก๋ๆ สีสันสดใสมาฝากกันค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีผิวสีขาวหรือคล้ำก็สามารถใส่เสื้อผ้าสีสันได้ไม่ยาก แต่ต้องดูด้วยว่าโทนสีที่ใส่นั้นเข้ากับเราหรือเปล่า ซึ่งเราสามารถหาโทนสีเข้ากับเราได้ด้วยวิธี Gold and Silver ค่ะ คือหาเครื่องประดับที่มีสีเงินและสีทองมาใส่ที่ข้อมือทั้งสองข้าง แล้วดูว่าเราใส่สีอะไรขึ้นกว่ากัน หรืออาจจะให้เพื่อนดูให้ก็ได้นะคะ หากเราใส่สีทองเข้ากับสีผิวของเรา คือใส่แล้วกลืนกับผิวดูขึ้น เหมือนผิวสว่างขึ้น โทนสีที่เหมาะกับเรานั้นก็คือสีอบอุ่นค่ะ เช่น สี earth tone น้ำตาล ส้ม แดง น้ำเงิน หรือจะลองเข้าไปใน Google แล้วก็พิมพ์คำว่า warm color ค่ะ ก็จะได้สีที่เหมาะกับผิวเรา แต่ถ้าหากเราใส่สีเงินขึ้น โทนสีผิวของเราจะเป็นโทนเย็นค่ะ เช่นสีพาสเทล สีชมพู ฟ้า ม่วง หรือจะลองพิมพ์คำว่า cool color ใน Google ก็จะพบว่าสีที่เหมาะกับเราจะเป็นสีโทนนี้ค่ะ ดังนั้นเวลาที่เราจะเลือกซื้อเสื้อผ้าหรือกำลังตัดสินใจว่าจะเลือกสีอะไร วิธีที่ดีที่สุดก็คือ ลองให้เทียบสีกับเราดูก่อน แล้วดูในกระจกว่าเมื่อเทียบสีแล้วสีไหนดีกว่ากัน ก็ให้เลือกสีนั้นเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ พบกับ Lisa Weekly ได้ทุกๆวันพุธ แล้วคุณก็จะได้พบกับความสวยสนุก อิสระเลือกได้ค่ะ